ในอดีต ผ้าจวนตานีเป็นที่นิยมอย่างมากในชนชั้นสูง ถือเป็นผ้าโบราณประเภทผ้าปูม ลวดลายศิลปะแบบชวามาลายู คล้ายกับลายในเชิงผ้าปูมเขมร ผ้าจวนตานีมีรากศัพท์จากภาษามาลายูโดย จูวาตานี มีความหมายว่าร่อง หรือทางที่เป็นลักษณะของลวดลายผ้า ผ้าจวนตานีได้หายสาบสูญไปจากจังหวัดปัตตานีในระยะหนึ่ง และผู้ที่ได้พลิกฟื้นให้ผ้าจวนตานีกลับมามีชีวิตอีกครั้ง คือ ครูนัชฎาภรณ์ พรหมสุข
โดยเริ่มแรกอะค่ะฉัน ได้ไปดูที่ศูนย์ฝึกอาชีพวัดช่างให้ค่ะก็มีการทอผ้าค่ะทีนี้ก็เลยไปดูแล้วเกิดความสนใจค่ะเลยไปขอเขาเรียนได้ความรู้ในขั้นพื้นฐานก็เลยมีความคิดว่าที่ตำบลทรายขาวเราน่า จะมีกลุ่มทอผ้าค่ะก็เลยกลับมาปรึกษากับทางองค์การบริหารส่วนตำบลทรายขาวทางองค์การบริหารส่วนตำบลทรายขาวก็เลยตกลงค่ะก็เลยไปคุยกับเจ้าอาวาสวัดทรายขาวเพื่อที่จะขอที่ดินนะคะมาทำเป็นศูนย์ฝึกอาชีพก็มีการเรียนรู้เรื่องการย้อมสีการมัดลายแล้วก็ที่นี้ก็เป็นการทอ ผ้าจวนตานีนั้นจะมีรูปแบบลักษณะคือเอกลักษณ์ของเขาคือ ลักษณะผ้าจะมีลักษณะคล้ายขนมเปียกปูนค่ะลวดลายค่ะที่ได้ค่ะ จากอินโดนีเซียนี่คือคนอินโดนีเซียนี่จะมาแล้วก็อยู่นานกว่าจะกลับประเทศอะไรประมาณนี้ก็เลย มาศึกษาด้วยกันค่ะเขาเอามาแลกเปลี่ยนกันมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันลวดลายเลย ได้รับอิทธิพลมาจากอินโดนีเซียลักษณะของผ้าที่บ่งบอกโดยชัดเจนว่าผ้าจวนตานีนั้นจะมี3ส่วนด้วยกันค่ะมีเชิงผ้าหรือริมผ้าค่ะเป็นสีแดง แล้วก็มีส่วนถัดจากเชิงผ้าก็เป็นส่วนหัวผ้าหัวผ้ามี5-6ลายค่ะถ้าสมมติว่าเป็นลายโบราณจริงๆ5-6ลายแล้วก็5-6สีด้วยซ้ำไปค่ะส่วนตัวผ้ามี1ลายซึ่งจะมีลักษณะชื่อลายด้วยนะคะคืออย่างเช่นดอกแฝดแฉก เข็มขัดทองแล้วก็ผูกะแล้วก็ดอกประพุ่ม ในส่วนตัวผ้าค่ะจะเป็นสีอะไรก็ได้ค่ะแต่ใน1ชิ้นนั้นต้องสีสันตัดกันนะคะ คือที่เราไม่อยากเปลี่ยนแปลงเพราะว่าอยากจะให้เห็นความเป็นเอกลักษณ์ของผ้าจวนตานีโดยชัดเจนว่าลักษณะนี้ มาเป็นแบบโบราณเลยอะค่ะ
ความตั้งใจที่จะรักษาไว้ซึ่งภูมิปัญญาอันเป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่น จึงทำให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะเรียนรู้การทอผ้าจวนตานี จากการแกะลายจากผ้าเก่า สั่งสมความรู้การทอผ้าจวนตานีมาเป็นระยะเวลา 12 ปี จนทำให้ปัจจุบันสามารถนำองค์ความรู้นี้มาถ่ายทอดให้กับชาวบ้านในชุมชน สร้างอาชีพจากงานหัตถกรรมอันทรงคุณค่า
คือพื้นเพหลักแล้ว คือเรามีอาชีพอื่นก็ได้ค่ะแต่พอไปสัมผัสกับผ้าจวนตานีแล้วเกิดความรัก ความหวงแหนอยากจะให้เขาอยู่กับเรายิ่ง ในพื้นที่ไม่เห็นความสำคัญของเขาค่ะคือเขาเป็นโบราณที่ว่าควรจะ สืบทอดค่ะควรจะอนุรักษ์ไว้แต่คนในพื้นที่ไม่ได้เห็นคุณค่าตรงนั้น คุยกับผู้ใหญ่บ้านบ้างค่ะคือคุยกับคนในพื้นที่คุยกับ ชาวบ้านค่ะบอกว่าให้มาเรียนรู้เพราะว่า เราไม่ได้อยู่ค้ำฟ้าเนาะ วันนี้เรายังอยู่เนาะแต่วันข้างหน้าไม่รู้จะมีใครจะมาสืบทอดต่อไปเนี่ยค่ะก็เลยอยากว่าให้ทางโรงเรียนนั้นเอาเด็กนักเรียนมาเรียนรู้ ตั้งแต่เริ่มแรกจะได้ดูว่าไม่ยากค่ะคือคนเขาว่ายากแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราศึกษาจริงๆด้วยใจรักถ้าเราสร้างจิตสำนึกเขาให้รู้จักหวงแหนนะ ในความเป็นเอกลักษณ์ของผ้าและความเป็นโบราณของผ้าเขาเป็นผ้าประจำจังหวัดด้วยซ้ำไปอะค่ะจริงๆแล้วคือเรามี ภูมิปัญญาเราไม่ต้องไป ลอกเลียนแบบคนอื่นเราไม่ต้องไปหาอะไรเลยเรามีความเป็นเอกลักษณ์ของเราอยู่แล้ว เรามีทองอยู่ในมืออยู่แล้วค่ะ
ผ้าจวนตานี ผ้าทอพื้นเมืองจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษอันเก่าแก่ ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้เคียงคู่แผ่นดินไทยสืบไป